พกความสว่างไปได้ทุกที่ ไฟฉาย LED อเนกประสงค์ 5000 mAh ซูมได้กันน้ำทนทาน พร้อมลุยทุกกิจกรรมกลางแจ้ง ส่องระยะไกลถึง 500 เมตรครับ แบตอึดครับ 5,000 mAh ใช้งานได้ยาวนานครับ วัสดุอลูมิเนียม แข็งแรงทนทานทุกสภาพอากาศครับ ความสว่างที่คุณไว้วางใจได้พร้อมส่งถึงบ้านคุณ นี่คือไฟฉาย LED อเนกประสงค์ 5,000 mAh สว่างทะลุทุกความมืดครับ มาดูคุณสมบัติเด่นกันครับ สว่างมากถึง 20,000 ลูเมนครับ พร้อมซูมปรับแสงได้ตามความต้องการนะครับ ระยะส่องไกลกว่า 500 เมตร ไม่ว่าจะเป็นการเดินป่าตั้งแคมป์ขี่จักรยาน หรือออกลาดตระเวนในตอนกลางคืนนะครับ แบตเตอรี่ความจุ 5,000 mAh ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานทีเดียวนะครับ วัสดุอลูมิเนียมอลลอยแข็งแรงทนทานและกันน้ำได้นะครับ ชาร์จง่ายด้วยสาย USB พกพาสะดวกพร้อมลุยทุกสถานการณ์กันทีเดียวนะครับ การใช้งานที่หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินป่า การตั้งแคมป์นะครับ การตกปลาในยามค่ำคืนนะฮะที่มืดมิดนะครับ การลาดตระเวนหรือการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับ รวมถึง อยู่ในถ้ำนะครับ ส่งของหาของที่ในถ้ำที่มืดสนิทนะครับ การจัดส่งที่รวดเร็วและเชื่อถือได้นะครับ สินค้าพร้อมส่งจะส่งถึงมือภายใน 2-3 วันนะครับ หน้าบ้านท่านทีเดียวนะครับ ทุกชิ้นผ่านการตรวจสอบก่อนบรรจุภัณฑ์ลงเพื่อจะส่งก่อนส่งถึงท่านนะครับ บริการหลังขายของเราก็พร้อมช่วยเหลือทุกปัญหานะครับ หากพบปัญหาการใช้งานหรือสินค้าไม่ครบถ้วนหรือบกพร่องก็ติดต่อทีมบริการลูกค้าของเราได้ทันทีผ่านทางแอป TikTok นี้นะครับ พิเศษซื้อวันนี้รับข้อเสนอสุดพิเศษร้านค้าเราได้นะครับ เชิญไปที่ร้านค้าแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมและกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว